ใครที่กำลังมีกระเนื้อแบบนี้ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นตรงไหน บนใบหน้าบนหลังบนลำคอ อยากจะจี้ออกไปแต่กลัวเจ็บ ลองฟังคลิปนี้ให้จบแล้วจะทำให้คุณหมดความกังวลค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือโปะยาชาค่ะ โปะฉ่ำๆเยอะๆแบบนี้เลย ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที เมื่อยาชาได้ที่แล้วเราก็จะเช็ดทำความสะอาดผิว เตรียมความพร้อมในการจี้นะคะ ขั้นแรกเลยช่างก็จะทำการประคบเย็นให้กับผิวของลูกค้าก่อน เตรียมอุปกรณ์เครื่องมือให้พร้อมโดยเฉพาะเครื่องจี้ที่มีมาตรฐาน อย่างเคสนี้เขาเป็นกระเนื้อที่คอค่ะ เป็นกระกรรมพันธุ์ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นกระที่เพิ่งเริ่มก่อตัวขึ้นมา ช่างดำเนินการจี้ตามขั้นตอนก็จะได้แบบนี้ค่ะ หลังจากจี้เสร็จแล้ววิธีการรักษาก็ดูแลง่ายๆ อาบน้ำได้ตามปกติ ซับผิวให้แห้งนะคะ แล้วก็ไม่ต้องทายาอะไร เพียงแต่ระหว่างนั้นห้ามแค่แกะเกาแค่นั้นเองค่ะ สามวันแผลก็จะหาย อย่างเช่นตัวอย่างเคสนี้นะคะ เป็นกระที่หลัง เข้ารับการจี้ไป สิบห้า วันก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้ค่ะ ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดเกร็ดความรู้เรื่องความสวยความงามแบบนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ